เจาะทักษาดวงเมือง พรรคประชาชนเบอร์สี่สิบหก มีเสียงข้างมากอยู่หรือไม่ ความเห็นต่างเรื่องสถาบัน วลีเด็ด ทหารมีไว้ทำไมนะครับนะเอาละนะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์นะครับนะตามหมายเลขนะฮะพรรค นะอิงกับดวงเมืองนะครับนะดวงเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีนี้นะครับตกภูมินะฮะพระอาทิตย์ส่งผลนะครับให้เลขสี่หกเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอ่ะเดี๋ยวขอเกริ่นนำก่อนนะครับนะพรรคประชาชนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโดนกระแส นะฮะหนัก นะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็โดนข้อหาในเรื่องของทหารมีไว้ทำไมนะครับนะอันเนี้ยก็เห็นใจนะครับต้องบอกตรงๆเห็นใจเพราะว่ามันสืบเนื่องเนี่ย นะครับมันมาจากเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพราะมันเกิดการนะครับรัฐประหารมานะครับแล้วก็ลุงตู่เนี่ยอยู่โหแปดปีนะฮะช่วงนั้นก็ทหารมีไว้ทำไมช่วงนั้นก็ได้ใจคนพอสมควร นะครับนะแล้วก็ในเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดจากสมัยของคุณลุงประยุทธ์อ่านะครับมันก็เลยสืบเนื่องนะให้ชาวประชาชนก็ยังคงอิงนะครับความอยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะแหละอ่ะก็เพื่อเพื่อเขาเรียกเพื่อความเสมอภาคนะครับในมุมดีแล้วก็โอเคแต่ว่าจับพลัดจับผลูเนี่ยไอ้จังหวะนั้นน่ะ มันมันมาใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้เนื่องจากว่า ประชาชนนะตอนนี้เขาอิงในเรื่องของ สงครามชายแดนกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วทีนี้เนี่ยโจทย์ของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็ดันไปอะไรประมาณนี้ทั้งทั้งทั้งที่เขาก็แก้ต่างนะอย่างคุณไอก็แก้ต่างเสมอว่า ในเรื่องของเอ่อการที่มีความเห็นต่างเรื่องประชาชนมันไม่มีทางที่คนธรรมดาเนี่ยจะไปทำล้มล้างหรือมันไม่มีทางทำไปได้อยู่แล้วก็มีแต่ผู้มีอำนาจทั้งนั้นเราก็เป็นตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ก็ต้องก็ต้องบอกว่าถูกโจมตีหนัก โจมตีหนักมากนะฮะอันนี้เห็นใจพอสมควรเพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็นแต้มตัดลบอะติดลบอะนะ นะครับนะก็คือเวลาไป หาเสียงที่ไหนก็จะมีกลุ่มคนนะครับนะ หวังดีหรือไม่หวังดีเราไม่รู้นะมาตั้งใจป่วนหรือไม่ตั้งใจป่วนเราก็ไม่รู้แต่ที่เรารู้ว่ามันเป็นอุปสรรคของการดำเนินงานของพรรคประชาชนพอสมควรนะครับก็คือโดนไล่มั่งโดนโหมั่งแล้วก็จะเจอประจำ นะครับนะใน สมาชิกพรรคของพรรคประชาชนนะครับคนไหนที่มีแผลเกี่ยวเรื่องสแกมเมอร์นะครับหนีทหารหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความอยุติธรรมก็จะโดนขุดคุยนะครับก็ต้องบอกว่านะฮะฐานเสียงของพรรคประชาชนที่เคย ได้ถล่มทลายนะครับเมื่อคราวที่แล้ว นะฮะก็หลายๆคนก็ ก็อาจจะถอดใจไปสัก ก็พอสมควรนะครับจากการที่ไปสนับสนุนนะครับพรรคของคุณอนุทินที่ผ่านมาเนาะนะครับแต่ว่าด้วยผลงานหรือบทบาทของพรรคประชาชนก็ต้องยอมรับว่าเป็น ฝ่ายค้านนะครับที่ช่วยเหลือประเทศพอสมควรเกี่ยวเรื่องของการตรวจสอบทุจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันสังคมตึกตึกอะไรนะก็มีหลายๆอย่างนะที่มีประโยชน์นะครับกับประเทศไทยก็มีอยู่นะนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูการวิเคราะห์กันนะครับว่าตามดวงเมืองมันเป็นยังไงนะครับนะโอเคทักษานะครับตกสี่สิบหกนะฮะพรรคประชาชนเนี่ยสี่สิบหกดาวพุธนะครับนะถือว่าเป็นเดอะเบสมากนะครับเพราะเราตอนนี้เราตกภูมิอาทิตย์นะพอเราตกภูมิอาทิตย์ส่งผลให้ดาวพุธเป็นสี นะดาวพุธเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารดาวพุธเป็นการเจรจาเวจาหรือคำพูดดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับสำหรับดวงเมืองเนี่ยเขาเรียกเป็นภพสหชะที่แปลว่าการสื่อสารโดยตรงเลยการติดต่อโดยตรงเลย นะครับแล้วก็เป็นภพอรินะฮะในราศีกันที่แปลว่าอุปสรรคหรือการแก้ไขปัญหาปีนี้นะครับสำหรับพรรคประชาชนดาวสีเป็นสีเป็นสีจรนะครับนั่นก็หมายความว่าพูดถึงเทพเจ้าในการสื่อสารนะฮะ นโยบายหรือแผนการอะไรก็แล้วแต่ที่พรรคประชาชนชูขึ้นมาหรืออะไรมาเนี่ยก็จะได้ใจคนส่วนหนึ่งนะฮะที่เปิดใจรับ นะครับบางสิ่งบางอย่างนะแล้วก็ต้องบอกว่า เวลาดาวพุธเป็นสีเนี่ยคนเข้าใจผิดคนคิดผิดหรืออะไรอ่ะเราอธิบายไปเขาพร้อมที่จะรับฟังกับเรา นะครับถ้าเป็นแค่ดาวพุธตัวเดียวเนี่ยผมมองว่าพรรคประชาชนก็ยังนะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลได้แต่บังเอิญ บังเอิญเสียเหลือเกินนะฮะดันมีดาวศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะซึ่งดาวศุกร์ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ ดาวพระพุธกับดาวพระพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุน้ำ นะครับโดยหลักแล้วมันจะส่งเสริมหรืออะไรกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าจังหวะไม่ดีตรงที่ว่า นะครับปีนี้ดันเป็นกาลกินีเพราะเราตกภูมิอาทิตย์ของดวงเมืองใช่ไหมดาวศุกร์เป็นกาลกินี นะพอดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนี่ยมันก็เลยส่งผล นะครับให้ดาวพระพุธพูดก็พูดไปมีโอกาสได้แต่ไอ้ส่วนคนที่ยังไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาก็ยังมีความเคลือบแคลงอยู่และดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวสุนทรียภาพเป็นดาวพึงพอใจเป็นดาวกิเลสสมบัติและดาวพระศุกร์เองก็มาจากราศีพฤษภที่มาจากเจ้าเรือนการเงิน นะฮะแล้วก็มาจากเจ้าเรือนคู่สัญญานะฮะนั่นก็หมายความว่านะครับเอ่อคนบางคนเขายังมองว่าเราเนี่ย เอ่อกระดุมพระเนาะแปลว่าความพึงพอใจหรือแปลว่าเงินเนี่ยนะ ก็จากผลงานที่เอาคุณอนุทินเข้ามาเนี่ยแล้วไม่สามารถนะครับผลักดันในเรื่องของรัฐธรรมนูญได้ก็ยังมีกลุ่ม ฐานแฟนคลับเดิมนะฮะที่อาจจะเองเอียนไปว่าเราอาจจะอ่อนประสบการณ์บ้างนิดหน่อยนะครับและเราเลือกคนผิดนะฮะด้วยดาวศุกร์ก็มาจากเรือนปัตตนิเนาะเลือกคนผิดนะแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนการกระทำตรงเนี้ยทำให้ เอฟ ซี เนี่ย นะฮะหายไปส่วนหนึ่งนะครับนะจากที่เคยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือห้าสิบนะฮะเหลือห้าสิบนะครับทีนี้เนี่ยดาวพุธไม่มีปัญหาตามทักษะดวงเมืองเนี่ยนะครับมีเวลาสื่อสารนะครับหรือออกแพลตฟอร์มเยอะๆหรือออกพูดในทิศทางเดียวกันอะไรเยอะๆก็ยังมีคนที่จะสามารถเอากลับได้ไหมแต่ดาวศุกร์เนี่ยสำหรับคนที่เขาตาหน้าเราแล้วหรือเขามีความขัดข้องใจเนี่ยอันเนี้ยก็จะจะหายไปนะครับในเรื่องของสถาบันนะครับในเรื่องของการ ในเรื่องของ ทหารมีไว้ทำไมไอ้ตรงนี้ก็จะดึงดึงดึงไปส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เขาอาจจะเสียและที่สุดท้ายเลยเนี่ยที่มันเป็นตัวแปรสัมพันธ์เลยเนี่ย นะพลังแฝงนะฮะพลังแฝงก็คือสี่บวกหกเป็นสิบนะฮะสิบก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมอาทิตย์ แล้วก็เลขศูนย์มฤตยูนะฮะปีนี้นะครับตอนเลือกตั้งเนี่ยดาวที่เป็นบริวาร คำว่าบริวารก็คือสามารถคุมผู้ปกครองได้นะฮะพวก เอ่อเขาเรียกว่าผู้ชนชั้นผู้นำอ่ะชั้นปกครองเนี่ยทหารตำรวจข้าราชการชั้นสูงอะไรประมาณนี้ ถ้ามีอาทิตย์ตัวเดียวเนี่ยยังวัดใจได้นะว่าเออ ว่ามันยังไงเพราะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนวันเกิดประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ดาวที่จะเป็นสีที่แปลว่ามั่งมีสีสุขเจริญก้าวหน้า ใช่ไหมมันมันก็มีโอกาสได้แต่บังเอิญมันดันมีมฤตยูภัยอาเพศ มันก็แปลว่าระดับชั้นผู้นำเนี่ย นะฮะเขาอาจจะมีความเคลือบแคลงสงสัยหรืออาจจะไม่ให้การสนับสนุนเรา นะครับมันก็อาจจะเป็นให้เราเนี่ยมีปัญหาได้นะถ้าเราอ่านจากพื้นดวงเนี่ยนะฮะ เลขสี่ส่งเสริมให้พรรคประชาชนสามารถพูดนโยนโยบายอะไรนะครับสำหรับคนที่เปิดใจอยู่แล้วก็จะยิ่งรักยิ่งชอบแล้วก็จะแนะนำคือพูดง่าย เป็นสาวกชั้นดีเลย นะส่วนคนที่มีความเคลือบแคลงเนี่ยด้วยความที่ดาวศุกร์เป็นกาลีเนี่ย นะเป็นกาลกินีเนี่ยก็อาจจะหายไปส่วนหนึ่งนะ แล้วก็มาจบด้วยที่หนึ่งศูนย์เนี่ย นะครับนะ ก็ก็ต้องบอกว่าหนึ่งศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรสัมพันธ์ที่จะทำให้ นะครับอาจจะต้อง พลาดหรืออะไรสักอย่าง นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีใครร่วมมือกับเราสมมติว่าเรามีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลมีเสียงข้างมากแต่เราก็จะมีปัญหาร่วมกับพรรคนู้นไม่ได้พรรคนี้ไม่ได้พรรคนั้นไม่ได้ นะฮะจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะถูกตีตกกลับไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมเนี่ยซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่น่าน่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะด้วยความที่ ด้วยความที่นะ มันตอนนี้มันแบ่งขั้วกันชัดเจนนะครับหลักๆเลยก็คือสามขั้วใหญ่ นะบ้านแดงบ้านน้ำเงินบ้านส้มเนี่ยนะบ้านใหญ่ ทีนี้ถ้าเราเป็น เอฟ ซี หรือเป็นแฟนคลับเนี่ย นะถ้าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยด้วยการ รวมกันเหมือนเดิมอ่ะเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนี่ยมันจะมันจะไปได้ยากนะถ้าเรารู้สึกว่านโยบายพรรคไหนดี คุณก็เอาไปเลยแลนสไลด์ไปเลยนะสองร้อยเสียงสองร้อยห้าสิบเสียงจัดไปเลยนะครับซึ่งมันยากมากนะครับซึ่งซึ่งแต่ละคนมีฐานเสียงเนี่ยแล้วถ้าเกิดกระจายกันอีกเมื่อไหร่นะกระจายหมายถึงว่า เอ่อพรรค พรรคแดงได้ส่วนหนึ่งพรรคน้ำเงินได้ส่วนหนึ่งพรรคส้มได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะถูกตีตกเหมือนเดิมพรรคส้มก็จะกลับเป็น เป็นฝ่ายค้านอีกเหมือนเดิมถ้า ยัง ยังมีแนวคิด นะครับเดิมๆแต่ถ้าเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ก็อาจจะมาเป็นผู้ จะตั้งรัฐบาลก็ได้นะแต่ ตัวแปรสำคัญเนี่ย ก็ด้วยความที่ดาวพุธของพรรคประชาชนเด่น นะก็น่าจะได้เสียงหนึ่งในสามกึ่งหนึ่งนะของพรรคใหญ่เนี่ยก็เดี๋ยวเราก็นะครับสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี นะก็เอากำลังใจช่วยนะครับทีมงานของท่านนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะทำคลิปของพรรค เพื่อไทยแล้วก็พรรคของภูมิใจไทยต่อนะครับเป็นลักษณะของการเชิงวิเคราะห์นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ